เห็นป้าตุ่มแต่งหน้าแบบนี้ทายสิคะว่าป้าตุ่มจะทำอะไร ป้าตุ่มจะมาเล่นสกีน้ำค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอายุมากเรายังเล่นได้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ยังเล่นได้อยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเล่นไม่ได้ก็พอเราเล่นเนี่ยครับขอให้เล่นถึงเจ็ดสิบเถอะพอถึงเจ็ดสิบอู้ขอให้เล่นถึงเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดสิบสองพอเจ็ดสิบสองขอให้เราเล่นถึงเจ็ดสิบห้าเถอะพอเจ็ดสิบห้าปุ๊บอู้ขอให้อีกปีเจ็ดสิบหกตอนนี้ขอถึงแปดสิบเลยค่ะ ป้าจะเล่นอยู่สามบอร์ดนะคะเออเป็นบอร์ดที่สองตัวนี้เล่นยากที่สุดนะคะบอร์ดนี้จะเป็นเรียกว่า wake ski นะคะซึ่งเป็นบอร์ดสมัยก่อนของเด็กนะคะแล้วป้าเอามาเล่นส่วนบอร์ดนี้นะคะเรียกว่า trick ski trick ski เป็นบอร์ดที่เล่นยากที่สุดนะคะข้างล่างเนี่ยไม่มีฟินมันจะแบนเรียบหมดเลยค่ะมันออกตัวยากนิดนึงมันจะลื่นต้องบังคับขาดีๆนะคะแต่มีบูส ช่วยพยุงก็ใส่เท้าเดียวแล้วเท้าหลังนี่นะคะก็คือเราจะต้องสอดเข้าไปในเท้าหลังวิธีการยืนแบบนี้ค่ะแบบนางงามยืนนะคะ ตัวนี้นะคะเรียกว่าแผ่น trick ski เหมือนกันแต่ว่าไม่มีบูทตัวนี้เราไม่ใส่เราเอาแผ่นนี้วางเท้าเปล่า ส่วนมากการเล่นสกีน้ำใช้แขนกับขาขานี่ต้องเกร็งไม่ว่าจะเล่นไม้ไหนก็ต้องเกร็งขาแขนก็ต้องคอยดึงเชือกไว้เพราะว่าความแรงของสกีน้ำที่ลากเราไปเนี่ยมันสามสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วอย่างทริคสำคัญเลยคือก่อนลงน้ำนี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับป้าเนี่ยคนสมัยก่อนป้าอายุมากแล้วป้าต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พ่อแม่คงคาไหว้เจ้าที่เจ้าทางบึงเป็นเป็นทำกิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยไม่ให้ใครเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่า water ski นะคะการเล่นสกีน้ำซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราเราไม่มีเคเบิลสกีเราเล่นกันหลังเรือป้าตุ่มเริ่มต้นเมื่ออายุ สี่สิบ ปีเริ่มที่แม่น้ำเจ้าพระยาก่อนเล่นประมาณ ห้า ปีซื้อเรือเองเป็นของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ค่าใช้จ่ายมันสูงหลังจากนั้นพอมีเคเบิลสกีป้าตุ่มก็ ผันตัวมาเล่นเคเบิลสกีแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรียกว่าผิดกันเลยค่ะก็เลยขายเรือไปแล้วก็เล่นเคเบิลสกีมาทุกบึงป้าตุ่มไปมาหมดแล้วค่ะ ตอนแรกเนี่ยนะคะก็กลัวไม่กล้าเล่นพอญาติก็บอกว่าเธอต้องสู้สิเธอต้องเล่นให้ได้เขาเล่นกันได้แล้วทำไมเราจะเล่นไม่ได้เอาลองใหม่พอมันขึ้นได้อุ้ยดีจังเลยขึ้นได้หลังจากนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วยิ่งมีคนดูนะคะโอ้โหแบบยิ่งอยากโชว์อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วถ้าถามคนวัยเดียวกันเล่นไหมเขาเล่นนะคะแต่เขาเล่นพอถึงอายุ สี่สิบ ห้าสิบ เขาเลิกกันไปหมดเลยค่ะอาจจะเป็นเพราะมีครอบครัวหรือว่ามีธุรกิจอะไรที่มาเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราเนี่ย ก็ไม่มีเพื่อนมาเล่นเลยอะค่ะทำให้เราเนี่ยก็เล่นมาตลอดแล้วก็มาเล่นกับลูกๆมีลูกมาเล่นเป็นเพื่อนมีแฟนมาเล่นเป็นเพื่อนเราเล่นทั้งครอบครัวค่ะ คือสิ่งที่เล่นและชอบเนี่ยนะคะคือเวลาเราเครียดอะไรมาก็แล้วแต่พอเวลาเราเล่นเนี่ยเราลืมหมดเลยค่ะเรามีความรู้สึกอุ๊ยเราออกได้เราดีเนาะเราไปทางซ้ายไปทางขวาลืมนึกถึงเรื่องที่เครียดเครียดมาหมดมีแต่ความสุขว่าอุ๊ยเราออกได้เราไปได้ บอกลูกว่าสงสัยแม่จะต้องหยุดเลิกเล่นแล้วนะเพราะแม่อายุมากลูกแม่ไปเล่นสกีเลยนะแม่ไปเล่นได้แม่ต้องไปเล่นนะอย่าหยุดนะไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอเคยพูดว่าป้าไปดูคนที่เขาอายุห้าสิบหกสิบสิเขานอนติดเตียงแล้วอะแต่ป้าเนี่ยยังลุกเดินแข็งแรงอยู่อย่างเงี้ย ป้าภูมิใจได้แล้ว โดยปกติก็ภูมิใจอยู่แล้วค่ะเพราะเรายังเล่นได้อยู่ไงคะเพราะลูกก็จะดีใจแล้วเขาก็จะไม่ทุกข์ถ้าเราไม่แข็งแรงเนี่ยเราจะทำอะไรก็ไม่ได้มันก็ท้อแท้ในชีวิตเหมือนกันนะคะเพราะว่าปกติเราทำอะไรได้หมดขับรถได้ไปไหนได้ใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตนะคะให้ให้แข็งแรงตลอดก็เป็นความสุขสุดยอดแล้วค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกๆคนหรือรุ่นน้องที่อายุมากตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะคะให้ออกกำลังกายคุณจะออกกำลังกายด้วยวิธีใดก็ได้ที่ไม่ทำให้เสียสุขภาพแล้วคุณจะแข็งแรงคุณจะอยู่ได้อีกนานค่ะ